จำไว้ว่าชีวิตเรามีพรุ่งนี้เสมอ ไปใช้ชีวิตกันค่ะ ไปตามหาสิ่งที่เรียกว่าความสุข
ช่วงชีวิตของคนเพียงหนึ่งคนที่อาจซับซ้อน
พักยก ยี่สิบสี่ จบครบทุกๆเรื่องมวย มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป แอด ไอ ดี ไลน์มานะคะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ พักยก ยี่สิบสี่
ก็เป็นตัวเองวัน
น้องแบ๊วการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มันก็ดี แล้วรู้สึกดีที่ได้ใช้ทุกลมหายใจเพื่อใครสักคน กับความที่โหดร้ายทำให้เรา
น้องแบ๊วทีเด็ดมวยมันสนั่นเมืองสวัสดีค่ะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ โปรแกรมศึกมวยไทยมันสนั่นเมืองวันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ่ายทอดสดช่อง ยี่สิบสี่ ทู ฟอร์ ยู เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สองทุ่มนะคะ ช่วงที่หนึ่ง ไวท็อป ศิษย์ผู้กองสายเพชรบุรีเจอกับเดวิดศิษย์ไทยแลนด์ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ ส่วนคู่สอง ช่วงที่หนึ่ง เพชรสองเลลาวัยมวยไทยเจอกับทองศิษย์เจริญทรัพย์ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ คู่สามรองคู่เอก เพชรกาก้า โชติบางแสนเจอกับมันดีแดง ไฟเตอร์มวยไทย คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ และคู่เอกของรายการ เพชรสองแสง เพชรเจริญวิทย์ เจอกับลุงวิทยา ลูกเจ้าแม่ไทรทอง คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจมวยไทย ยี่สิบสี่ เอาเลยนะคะ แบบสไตล์หนูเลยนะ รวบรัดรัวๆๆเลยนะคะ คู่ที่หนึ่ง ไวท็อป วันนี้เจอกับเดวิดนะคะ มารู้จักมุมแดงไวท็อป ศิษย์ผู้กองสาวเพชรบุรีค่ะ เป็นนักชกอายุ สามสิบ ปีนะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยมาจากโคราชนครราชสีมา การผ่านมวยค่อนข้างดีนะคะ หนึ่งร้อย ครั้ง เป็นมวยฝีมือครบเครื่องค่ะ ทำการฟิตซ้อมที่รถสวยจ่าเจตสายพิ้ว จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ส่วนมุมน้ำเงินวันนี้เดวิดช่างนุ่นศรีสะเกษนะ เป็นนักชกรุ่นน้องอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ก็สูงกว่าประมาณ เจ็ด เซนติเมตรนะ เป็น มวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ การผ่านมวยน้อยกว่านิดหน่อยนะคะ หกสิบ ครั้ง เป็นมวยเข่า เป็นมวยบู๊ดุดันเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะคะ มีหมัดรอสวน ก็ทำการฟิตซ้อมที่สิทธิ์ไทยแลนด์ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มุมแดงนะเจ้า ไวท็อปอัธพลหรือเจ้าไวท็อปรถสวยจ่าเจตสายพิ้วนะก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะ เป็นมวยขวาสูงยาว เข่าแหลมฝีมือครบเครื่องขวางหน้าแทงสู้เสียดสีเป็นรองนะ เชิงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เวลาเขาชกเขาดูเหมือนกับว่าจะหมดอยู่เรื่อยเลย แต่เขาเป็นทรงนี้เองนะคะ บางคนไม่ไม่ค่อยรู้จักมวยจะมองว่าเหมือนมวยจะหมดเหมือนมวยจะหมด แต่ไม่ใช่มันเขาชกสไตล์นี้ทรงนี้เอง ส่วนมุมน้ำเงินนะเจ้าเดวิดคนหลังเขาสิทธิ์ไทยแลนด์ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ เป็นมวยเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงบู๊ดุดันศอกสวนแรงได้ลุ้นตลอดนะมีศอกแรงก็เป็นทรงบู๊ดุดันนะคะลุ้นวินาทีทองได้บ่อยๆตลอดตลอดนะคะ <laughs> วันนี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์นะคะเมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดแปด นะคะก็ลด หนึ่งจุดแปด ส่วนน้ำเงินนะคะชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด ไม่ต้องลดนะคะมาดูสามฟอร์มล่าสุดของไวท็อปนะเสมอกับเพชรอานัทนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยยิมนะคะที่ศึกมวยมันวันศุกร์แล้วก็มาชนะคะแนนเดวิดช่างนุ่นศรีสะเกษนะที่ศึกเพชรยินดีล่าสุดนะคะมาชนะคะแนน เพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยนะ ส่วนมุมน้ำเงินนะเจ้าเดวิดนะคะก็เคยชนะน็อกยกสามเจ้าราชบุรีเล็กสิทธิ์ด็อกเตอร์ชาญชัยที่ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดแล้วก็มาแพ้คะแนนนัมเบอร์วันสอสุภาพรที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่สองล่าสุดนะคะมาแพ้คะแนนนัมเบอร์วันสอสุภาพรค่ะ คู่นี้ออกชอบไปที่เดวิดช่างนุ่นศรีสะเกษนะคะวันนี้จัดชนะนะจะใช้ความเป็นมวยเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงบู๊ดุดันศอกสวนแรงได้ลุ้นตลอดนะคะเพราะไฟนั้นที่แพ้ก็เบียดเสียดสูสีนะคะ ทรงเหมือนหมดทั้งคู่นะคะวันนี้ก็ออกชอบไปที่น้ำเงินค่ะ คู่ที่สองนะคะช่วงที่หนึ่งเพชรสองเลวันนี้เจอกับเจ้าทองนะคะ มารู้จักมุมแดงเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะเป็นนักชกอายุสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเป็นมวยมาจากสงขลานะการผ่านมวยไม่มากไม่น้อยก็ค่อนข้างน้อยนิดๆได้ยี่สิบเก้าครั้งค่ะเป็นมวยซ้ายมวยเข่าค่ะทำการฟิตซ้อมที่ราวัยมวยไทยจังหวัดพังงานะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบหกกิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะมวยตัวนี้เป็นมวยรูปร่างดีมองไปแล้วดูหน้าเล่นแพ้ชนะอันนี้แล้วแต่นะคะแล้วแต่ อารมณ์ของนักมวยนะคะก็ทุกคนมีแพ้บ้างชนะบ้างแต่เจ้าเพชรสองเลเป็นมวยที่มองไปแล้วน่าเล่นเหมือนมวยเก่งอะ เหมือนกับรูปทรง ลักษณะเขามีเสน่ห์ไง วันนี้เจอกับเจ้าทองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะเป็นนักชกอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรสูงกว่าสองเซนนะก็เป็นรุ่นพี่สองปีค่ะเป็นมวยมาจากปทุมธานีการผ่านมวยน้อยกว่านะยี่สิบเอ็ดครั้งเป็นมวยขวามวยเข่านะทำการซ้อมที่สิทธิ์เจริญทรัพย์จังหวัดปทุมธานีน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบหกกิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะ วันนี้ทั้งคู่ชกที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้านะคะส่วนมุมน้ำเงินชั่งได้หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์พอดีค่ะไม่มีการลดการขาดนะคะมุมแดงเป็นมวยซ้ายเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นมีศอกเสริมบู๊ดุดันส่วนน้ำเงินเป็นมวยเข่าเปิดเกมขวางหน้าฟันศอกแรงเข่าเสียบแหลมบู๊ดุดันนะคะการผ่านมวยนี่น้ำเงินเป็นรองนิดหน่อยก็พอๆกันนะคนหนึ่งยี่สิบเก้าคนหนึ่งยี่สิบเอ็ดครั้งนะคะ มาดูสามไฟล์ล่าสุดก่อนของทั้งสองก่อนตัดสินใจค่ะมุมแดงนะก็เคย แพ้คะแนนลูกกอกเพชรพอหลักบุญมาที่ศึกเพชรยินดีแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรพิชัยมีณโยธินที่ศึกเพชรยินดีล่าสุดนะคะมาแพ้คะแนนโล่ทองกวยในเมืองยิมที่ศึกมวยมันวันศุกร์ค่ะส่วนมุมน้ำเงินนะเจ้าทองสิทธิ์เจริญทรัพย์เคยชนะน็อกยกสี่เจ้าโตโต้สารวัตร เป๋มหาไถนะคะมหาไถเหรอที่ศึกมวยมันวันศุกร์ช่วงที่สองแล้วก็มาแพ้คะแนนเพชรกาก้าโชติบางแสนที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่สองล่าสุดนะคะ ก็มา ก็มาแพ้เจ้า ฟ้ายักษ์ลาวัยมวยไทยนะผลัดกันแพ้ชนะคนละครั้งค่ะ คู่นี้ออกชอบไปที่ เพชรสองเลลาวัยมวยไทยนะคะ จะใช้ความเป็นมวยซ้ายเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นมีศอกเสริมบู๊ดุดันนะคะซ้อมรออยู่หนึ่งเดือนคู่นี้ไม่เคยเจอกันค่ะ ส่วนเจ้าทองซ้อมรออยู่สองสามอาทิตย์นะคะ ปกติถ้าให้เลือกก็สูสีเบียดเสียดนะออกได้ทั้งสองเจ้าทองนี่ก็เก่งเหมือนกัน วันนี้หนูเชียร์ไปที่เพชรสองเลค่ะ ก็ชอบไปตามเชิงนะคะ ฟันธง คู่สามรองคู่เอกนะคะเพชรกาก้าวันนี้เจอกับเจ้ามณีแดงค่ะมารู้จักมุมแดงวันนี้เพชรกาก้าโชติบางแสนนะคะเป็นนักชกอายุ สิบเจ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรเป็นมวยมาจากมหาสารคาม การผ่านมวยค่อนข้างดีนะ หกสิบ ครั้งเป็นมวยเข่า ซ้อมที่ระนองมวยไทยจังหวัดระนองนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโลเวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์นะวันนี้ก็ชกในพิกัดนะคะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ส่วนมุมน้ำเงินมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยวันนี้ อายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรก็สูงกว่า หนึ่ง เซนนะคะ เป็นมวยรุ่นพี่ สาม สาม ปีหนูพูดสอเสือไม่ชัด <laughs> เป็นมวยมาจากพัทลุงนะคะ การผ่านมวย สามสิบสาม ครั้งน้อยกว่านะ เป็นมวยขวามวยเข่า ก็ทำการฟิตซ้อมที่จิตอาสาบางแก้วจังหวัดพัทลุงค่ะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด กิโลเวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์นะคะ วันนี้ก็ ชกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ ก็เพิ่มเวทมันนิดหน่อยก็ไม่มีปัญหาค่ะ มุมแดงนะชั่งได้เมื่อเช้า หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า ก็ลด หนึ่งจุดห้า นะ ส่วนน้ำเงินเมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง ก็ลด หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ก็ ลดพอๆกันนะประมาณ หนึ่ง ปอนด์นิดๆ มุมแดงนะเป็นมวยเข่าเปิดเกมขวางหน้าแทงแรงบู๊ดุดันปั้มตีเหนียวแน่นนะเจ้าเพชรภูผาโชติบางแสนหรือเจ้าเพชรกาก้าโชติบางแสนก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ ส่วนมุมน้ำเงิน เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเตะต่อยขวา วงในล็อกรัดตี ขวางหน้าเสียบแหลมบู๊ดุดันนะคะ คู่นี้หนูรู้สึกเหมือนมวยจะน็อกกันเลยอะ มุมแดงนะเคย ชนะคะแนนเจ้าสายฟ้ากอสามัคคีมาที่ศึกเพชรยินดี แล้วก็มา ชนะขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่นะที่มวยมันวันมวยมันสนั่นเมืองล่าสุดนะคะ ก็มา ชนะแพ้คะแนนเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะ ส่วนมุมน้ำเงินนะเจ้ามณีแดง ก็เคยชนะคะแนนสมบัติสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนมา แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรประมวลหจกกุ๊บกุ๊บสุทธินะคะ ที่ศึกเพชรยินดี แล้วก็มา ชนะน็อกยกสามเจ้าน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยล่าสุดนะคะ ก็มาชนะคะแนนขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่ศึกมวยมันวันศุกร์นะ ฟอร์มแบบโหดเหลือเกินนะคะ คู่นี้ออกชอบไปที่ มณีแดงไฟเตอร์มวยไทยค่ะ เหมือนจะน็อกกันเลยคู่เนี้ย ออกชอบไปที่มณีแดงไฟเตอร์มวยไทยชอบไปตามเชิงนะ จะใช้ความเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเตะต่อยขวาง วงในล็อกรัดตีขวางหน้าเสียบแหลมบู๊ดุดันนะคะ ซ้อมรออยู่หนึ่งเดือนค่ะ คู่นี้เบียดเสียดสูสีแต่ดูเหมือนจะน็อกกันเลย คู่เอกช่วงที่หนึ่งนะเพชรส่องแสงวันนี้เจอกับรุ่งวิทยาค่ะ ก็มารู้จักมุมแดงนะเจ้าเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะเป็นนักชกอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเป็นมวยมาจากมหาสารคามการผ่านมวยหนึ่งร้อยครั้งนะเป็นมวยขวามวยฝีมือครบเครื่องวงในดีนะ ทำการฟิตซ้อมที่เพชรยินดีอะคาเดมี่น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบหกกิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะอ๋อไฟต์นี้มุมแดงมาซ้อมที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ มุมน้ำเงินวันนี้นะรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองนะเป็นนักชกอายุยี่สิบเจ็ดปีมวยรุ่นพี่นะการผ่านมวย พอๆกันนะหนึ่งร้อยครั้งเป็น มวยสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรก็เตี้ยกว่าเจ้าเพชรสองแสงนะเป็นมวยมาจากบุรีรัมย์ค่ะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือครบเครื่องทำการฟิตซ้อมที่ลูกเจ้าแม่ไทรทองจังหวัดบุรีรัมย์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบหกกิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ วันนี้นะคะชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะเมื่อเช้าชั่งได้มุมแดงชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสองนะก็ลด หนึ่งจุดสอง ส่วนมุมน้ำเงินชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ก็ลด ศูนย์จุดสี่ ค่ะมุมแดงนะเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะตั้งขวางคาวงในปั้มตีแทงแรงบู๊ดุดันเคยชนะกันมานะส่วนน้ำเงินนะเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายเตะแม่นปลายมีฮึดนะคะ มุมแดงนะคะเจ้าเพชรสองแสงเคยชนะคะแนนเพชรเจ้าพญาสจเปียกอุทัยมาที่ศึกมวยมันวันศุกร์แล้วก็มาชนะคะแนนสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ล่าสุดนะคะก็มาแพ้คะแนนกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะ ส่วนมุมน้ำเงินนะเจ้ารุ่งวิทยาก็เคยชนะคะแนนปืนกลสจโต้งปาจีนมาแล้วก็มาแพ้น็อกยกสี่ให้กับนาดากะเอวาสปอร์ตยิมนะคะ ล่าสุดนะคะก็มาชนะน็อกยกสี่เจ้าเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองคู่นี้ออกชอบไปที่เพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์นะ มองว่าฝีมือฝีมือหลากหลายกว่าแล้วก็ไฟต์นี้ซ้อมที่เพชรยินดีน่าจะมีอะไรดีๆกว่าเดิมนะคะ ชอบไปที่เพชรสองแสงจะใช้ความเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะตั้งขวางคาวงในปั้มตีแทงแรงบู๊ดุดันเคยชนะมานะคะคู่นี้น่าจะแพ้เหลี่ยมแพ้ทรงนะมวยฝีมือน่าจะชนะค่ะฟันธง ขอบคุณทุกๆการติดตามขอให้เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะที่เด็ด มวยมันสนั่นเมืองวันนี้คู่ที่หนึ่ง ชอบไปที่มุมน้ำเงินนะเดวิดช่างนุ่นศรีสะเกษจะเป็นฝ่ายชนะส่วนคู่ที่สองชอบไปที่เพชรสองเลลาวัยมวยไทยจะชนะทองสิทธิ์เจริญทรัพย์และคู่ที่สามมาดีแดงไฟเตอร์มวยไทยจะชนะเพชรกาก้าโชติบางแสนคู่นี้อาจไม่ครบยก หนูก็ให้เป็น มั่นใจที่สุดก็พิเศษใส่ไข่นะคู่สาม ส่วนคู่เอกนะคะชอบไปที่เพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์ จะเป็นฝ่ายชนะรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทอง